สวัสดีครับ ผมสุวิซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูรัสตัสเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันวัน อาทิตย์ 28 ธันวาคมนะครับซึ่งวันนี้โปรแกรมฟุตบอลมีความคึกคักต่อเนื่องนะครับและในส่วนของบทวิเคราะห์คลิปนี้นะครับผมจะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์ 2 คู่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษและแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับราย @SWN89 เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงสามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไปที่ราย @SWN89 เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้ระหว่างคริสตัลพาเลซเปิดบ้านพบสเปอร์ ทั้งสองทีมชั่วโมงนี้ทำผลงานน่าผิดหวังนะครับโดยพาเลซของกุนซือโอลิเวอร์กาสเนอร์ไม่ชนะมา 4 นัดแต่วันนี้อย่างน้อยคือได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับแล้วก็สภาพทีมนักเตะที่มีอยู่อย่างอดัมวอลตัน มาร์เกอี ไทริก มิเชล เยเรมี่ ปีโนและชองฟิลิป มาเตต้ายังถือว่าพอหวังผลได้เจอกับทางสเปอร์นะครับของกุนซือโทมัสแฟรงค์ซึ่งตอนนี้ฟอร์มผลงานการเล่นภาพรวมแย่หนักยิ่งกว่าทุกตำแหน่งต่างมีปัญหานะครับรวมถึงสภาพทีมนักเตะบาดเจ็บเพียบและยังจะช่วยใช้งาน2แข้งติดโทษแบนทั้งซาฟี่ซิมอนและคริสเตียนโรเมโรตรงนี้ครับผมมองว่ายิ่งทำให้ขุมกำลังอ่อนยวบและนักเตะชั่วโมงนี้เล่นกันแบบไร้ความมั่นใจแท็กติกการเล่นก็ค่อนข้างสเปะสปะออกทะเลนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้กับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้ไม่มีฝั่งไหนได้เปรียบเสียเปรียบผมแนะเชียร์ทางเจ้าถิ่นนะครับเชื่อว่าพาเลสอย่างน้อยจะไม่แพ้นะครับและมีโอกาสเหตุเต็มด้วยการถึงขั้นเบียดเอาชนะได้เชียร์คริสตัลพาเลซครับในคู่นี้คู่ต่อมาเราไปที่ฟุตบอลแอฟริกาคัพออฟเนชั่นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 เตะกันที่สนามกลางประเทศโมร็อกโกเป็นเกมระหว่างแอลจีเรียพบบูกินาฟาโซ ทั้งสองชาติต่างกำชัยนัดแรกได้วันนี้เจอกันเองชี้ชะตาเข้ารอบรวมถึงคว้าแชมป์กลุ่มโดยภาพรวมผมมองนะครับว่าแอลจีเรียมีความครบเครื่องมากกว่าเกมรุกใช้ได้แดนกลางแข็งแกร่งและแผงหลังก็เหนียวแน่นนักเตะอย่างอิสมาเอลเบนนาเซอร์ริยาดมาเรสฟาเรสชัยบี้ต้องบอกนะครับว่ามีทีเด็ดสร้างความแตกต่างได้เจอกับทางบูกินาฟาโซนะครับซึ่งอาจจะมีเกมรุกริมเส้นที่ดุดันอันตรายขู่ได้ก็จริงแต่ถ้าเกิดดูจากตำแหน่งอื่นยังมีปัญหาพอสมควรนะครับเกมรับก็ใช่ว่าจะเหนียวแน่นเพราะฉะนั้นคู่นี้บทกันไปแล้วซื้อใจความแน่นอนความครบเครื่องของทาง แอลจีเรียนะครับมองว่าสุดท้ายแล้วจะสามารถเบียดชนะเก็บ3แต้มได้ตามเป้าหมายเชียร์แอลจีเรียนะครับวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอล2คู่ที่แนะนำประจำวันอาทิตย์นี้นะครับเชียร์คริสตัล พาเลซและแอลจีเรียขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงเฮงรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ